สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ซึ่ง map ที่เรามาเล่นกันในวันนี้นะคะ ได้รับเรตติ้งที่สูงมากๆเลย นั่นก็คือ A Dusty Trip นะคะ ซึ่งเป็น map ที่เราจะต้องซ่อมรถแล้วก็ไปประจนภัยกลางทะเลทราย วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมานะคะ นั่นก็คือคุณแซนดี้นะคะ จากจากในเกม Minecraft ที่เขาเป็นโค้ชแซนคราฟของเรานั่นเอง วันนี้นะคะเราจะเชิญเขานะคะ ไปเล่นด้วยกับเรา เดี๋ยวเราจะอัญเชิญคนไทยนะคะ หาเพื่อนเล่นหาฟู่มีใครจะเล่นกับเราไหมคะ หาเพื่อนเล่นหาเพื่อนเล่นดื้อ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 
อุ้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มามาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยมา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 
เข้าไม่ทันนะ
มีคนมา มีคนมา มามามา
โอ้สิบคนเลยเหรอ
เย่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  มีคนมาเล่นด้วยแล้วนะคะ โอ้โห แล้วเรามาแบบว่าเกิดบนหลังคา
เราอยู่บนหลังคาเหรอ
ไปดูสมาชิกของเรากันนะคะจะลงไปยังไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย ตอนนี้มีประตู เดี๋ยวนะ เออแขน ดูแขนเขาดิอียะสวัสดีคนข้างล่างด้วยนะคะ สวัสดีครับ เย้ อันนี้คือเพื่อนร่วมชะตากรรมของเราในวันนี้นะคะ มีเยอะมาก สวัสดีครับ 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 เราจะไปหาของมาช่วยเพื่อนกันนะคะ ไหนดูสิ มีไฟฉาย มีไฟหน้ารถ แล้วก็มีวอ โอ้ อุ๊ย เอิ่ม ไอ้ดอทมาดอทนะคะ มานี่ เอารูปดอทนะคะ มานี่ ทุกคน เราเจอรูปหมาดอทนะคะ นี่แล้วเอามาด้วย เอาดอทใส่ตรงหลังรถปุ๊บ <laughs> ทีนี้เราจะทำตัวให้มีประโยชน์นะคะ เราจะไปหาของข้างล่างกัน โอ้ เอิ่ม
ข้างล่างมีผีด้วยระวัง
ฮะ ไหนอะ
ตรงนี้ตรงนี้
มา มาสิ มา มา ได้แล้ว อ้าว เอารถหาย รถหายไปไหนอะ โอ้โห ไปนู่นแหละ
โดนทิ้ง
ไม่นะ แต่ว่าเราเห็นว่านี่นี่ มีรถอีกคันนึงนะคะด้านหลัง เรามาช่วยกันประกอบไหม โอ้โห คุณไปเอาอะไรมาครับ เขาไปเอาอะไรมา ต่อท้ายเป็นรถพ่วงใช่ไหมคะ สงสัยเขาจะต่อพ่วงนะคะ อ่า ตรงนี้มีอะไรเนี่ย อุ๊ย นี่ไงประตูที่เราเห็น
อุ้ยข้ามเลี้ยว
อุ๊ย เริ่มค่ำแล้วค่ำแล้วนะคะ
น่ากลัวจัง
อุ๊ย อุ๊ย ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง
ฝนตกอีก
ฟ้าร้องฝนตก เอาอันนี้ไปด้วย
ดูมาก่อน
ช่วยด้วยติดอยู่ในรถ
ไม่เอา ไม่เอาช่วยด้วยช่วยด้วยเขาบินได้
ติดอยู่ในรถ
ไปช่วยด้วย
เขาติดอยู่ในรถช่วยด้วยติดอยู่ในรถ
ไปช่วยด้วยช่วยด้วยเขาบินได้ โอ้ยเขาทำยังไงเนี่ย
เงี้ยวมี
ช่วยด้วย โอ้ย เธอถ้าเขาเป็น เออเขาติด ไม่ใช่เขาติดเขาบินได้
ติดอะไร
ดู
เฮ้ยอลาดิน
ดื้อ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าโอ้ยจะลงลงยังไง
ไม่ใช่อลาดินละน่าจะแฮร์รี่พอตเตอร์มากกว่า
ลงก่อนลงก่อน เราจะเข้าไปหลบในบ้านกันทุกคน เข้ามาหลบในบ้านก่อนนะคะ มานี่มานี่มานี่ น่ากลัวมาก เราจะรอดกันไหมเนี่ย เราจะรอดไหม โอ้โห เอาล่ะค่ะเช้าแล้วนะคะ เอ๊ะ เพื่อนยังอยู่กับเราอยู่นะคะ ฉะนั้นเราจะมาช่วยกันประกอบรถมา คนละไม้คนละมือจ้า ค่อยๆติด เออเออเอิม ดูซิเขาทำอะไรกัน อ๋อ เอารูปแมวศักดิ์สิทธิ์ขึ้นรถ อันนี้ก็เหล็กติดดีจังเลย มาตาไหนเนี่ย อืด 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 อื้อหือ แขนยางยืดแหละ อืด มันไม่ออกมาให้อ่ะ เอาออกไม่ได้
เขาไปขโมยล้อมาให้แล้ว
โอ้ เอ้า แม่สาวน้อยอย่าบัง แม่สาวน้อย โอ้ กระโดด กระโดด
มันเป็นการสร้างรถที่แบบยากลำบากจัง
ถ้าเกิดว่าการขี่รถมันยากนัก เปลี่ยนจากขี่รถมาเป็นบินแทนดีไหม ตือดือดือดึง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 ตือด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 ือ
ทำได้ไงอ่ะ แฮร์รี่พอตเตอร์
ตือดือ
มันไปไม่ได้มันบั๊ก
มันไปไม่ได้อ่ะ มันไปไม่ได้ มีทางเดียวที่เราจะรอด
อะไรอ่ะ
คุณจะยอมเสี่ยงกับผมไหมครับ นั่นคือการรีเซ็ตตัวละคร
เอื้อ
<laughs> เอาวันนี้แล้วกัน ทีนี้เราจะไปกันสักสี่คนนะคะ มา ใครจะมาก็มา ไม่มาก็ไปกันสองคน อุ้ย ไปกันสี่คน ทำไมเราต้องมาเกิดบนหลังคา ลงไปกันเลย อ้าวสวัสดีจ้า นี่ ครั้งนี้นะคะ เราจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ เปิดประตูได้เลยฮะ ฉันจะขับรถ อ่า สะอาดค่ะ ซายเป็นคนเติมน้ำมันหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าเพื่อนน่าจะเติมแล้วมันเติมไม่ได้
หืม มันเติมได้ เต็มแล้วนะคะ ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อเราจะเอารูปภาพศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยนะคะ รูปนี้จะทำให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย นี่ <laughs> วางไว้ข้างบนเลยนะคะ เดี๋ยวไปได้เลยเหรอ ยังไม่มีฝากระโปรงเลยนะ เฮ้ย ขับได้แล้ว แต่ว่าเรายังไม่มีแบบกันภัยเลยนะ จะไปเลยเหรอ ไปเลยฮะ อุ้ยไปแล้วแซงไปแล้วแซงไปแล้ว อุ้ย
มาเราพร้อมไปละ
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
โอเค
เอาอีกคนล่ะ
อ้าว อีกคนอ่ะ นั่นล่ะ รอเพื่อนด้วยดิ
เพื่อนยังไม่ขึ้นเฮ้ย
นาย ทำไมไม่รอเพื่อน เห็นไหมเพื่อนอยู่ข้างหลังน่ะ อีกคนนึง เห็นไหม หรือว่าจะให้เพื่อนขี่พรมอลาดินมา หืม ทำไมนายไม่รอเพื่อน
ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ อย่าขี่ชนนะ อย่านะ อย่าขี่ชนนะ อ่าเบรกค่อยๆเบรกอ่า
อุ้ย อุ้ยระวัง มันอันตรายนะ เราต้องไปช่วยเพื่อน เป็นไงบ้าง อุ้ยตกใจเพื่อน
มันต้องมีคนล่ออ่ะ
ข้างในมีของเหรอ
ใช่ข้างในมีของเต็มเลย
มีอะไรบ้างอะ
โอ้เขาออกไม่ได้เออก็น่าจะตายเออ โดนสองตัวเลยอ่ะ
ซันคุงระวัง โอ้โห มานี่ มานี่ ทางนี้ ทางนี้
อ๋อมันออกจากบ้านไม่ได้เหรอ
มามามาทางนี้ ทางนี้อุ้ย อ่า อากาศดีขึ้นแล้วนะคะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย ขึ้นรถไปกันเลย ไปเลย อุ้ย แล้ว แล้วเขาถืออะไรอยู่เนี่ย ต้องไปแขนเขายาว มาดูกันนะคะว่าเขาจะพาเราไปไหน
เตือนภัยขอแค่มีเพื่อนพากันท่องไปในโลกกว้าง สุนัขสิเจก
<laughs>
และลิงผู้เคียงข้าง
ไม่ มันต้องเพลงนี้เธอกับฉันเราไปด้วยกัน ตามฝันไปเกาะแคนดี้ ถ้าอยากจะไปเกาะแคนดี้ อยู่นี้ที่นี้ดีกว่า โอ้ มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ที่ไหนเอ่ย ลงกันค่ะ ลงแบบไม่เปิดประตูก็มีอยู่จริง อ้าว อ้าว ไม่ลงเหรอ
เฮ้ยชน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 
อุ้ยชนชน พี่เขาจะไปไหนเนี่ย
ว้าวอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ้าว พี่เขามาส่งเราแค่นี้เหรอ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว โอเคเขามาส่งเราที่นี่แหละ
เอา
บ๊ายบายค่ะพี่
อะไรไม่ได้
โอ้ ที่นี่เป็นที่ขายอาวุธนะคะ อย่างหรูอ่ะ เอ้า โอ้ โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ โดนยิงโดนยิงโดนยิง
เออเออ อ้าว
เออ ตาย เพราะโดนยิง
โดนยิงตาย
คุณลุงยิงหนูทำไม หนูทำอะไรผิด คุณตายเพราะโดนพ่อค้าขายปืนยิง เพราะคิดว่าคุณแอบมาขโมยของ ไปกัน
รถเราดูดีนะเนี่ย
ใช่ รถเราดูดี ดูสิ ดูสิ
เอาของยังเอาของยัง
เราจะเอารูปศักดิ์สิทธิ์ไปดีไหม
ฮะ
เราจะเอารูปศักดิ์สิทธิ์
รูปศักดิ์สิทธิ์ไหนอะ
ศักดิ์สิทธิ์ที่คนที่นอนยิ้มอยู่ข้างล่างอยู่ใต้ดินน่ะ
เอามาด้วยก็ได้
<laughs> เอา เอานะคะ มา มีคนยอมให้เราเอารูปศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปแล้วนะคะ เอาติดรถไปไม่โดนพายุแน่นอน มา รู้สึกศักดิ์สิทธิ์นะคะ ติดแล้ว อุ้ย ไปยัง เอ๊ะ
เออเธอเธอเธอ อย่าเพิ่งรอเขาก่อน
รถไปแล้ว รถไปแล้ว
ไปได้ยัง
ไปได้แล้ว
ไป
ทีนี้ก็เอาเบรกมือลง โอเค ถ้าดึงเบรกมือขึ้นมันจะหยุดนะคะ กด อาร์ เพื่อสตาร์ท ไป
มันไปได้แล้วใช่ไหมเธอ
น่าจะได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ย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 
เย้อู้ขับรถเป็นไหมเนี่ย
อืม เป็นไปเถอะอีกจ้า
อู้ อู้เธอดู ข้างหน้า
ทำไมอ่ะ
วัน
อ๋อ ขับรถครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นอ่ะ มีโขดหินโขดเบลเลอร์เลย อือหือ อุ้ยอุ้ย เสียหลัก
อุ้ย พายุ
อุ้ย พายุเสียหลักเสียหลักอุ้ยไม่เห็นน่ะโอ้ทางมืดมากเลยโอ้โหชนเสาไฟโอ้โหโอ้โหเสียหลัก
หวาดเสียวมาก
โอ้ยนี่ผมจะรอดไหมเนี่ย
โอ้โหตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะต้องขี่รถต้านลม โอ้โหอือหืออือหืออย่างยากลำบาก
โอ้ย <laughs>
หวังว่ารูปศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเรานะคะเอาติดรถไปไม่โดนพายุแน่นอน อุ๊ยใครอ่ะอ๋อต้นกระบองเพชรเสาไฟขับบนทะเลทรายนั่นแหละปลอดภัยสุดเราต้องออกจากที่นี่ให้ได้นะคะ โอ้โหคุณมองเห็นอะไรไหมเนี่ยอืมไม่เห็นเลยเห็นแต่เสาไฟเอ้ยต้นกระบองเพชร
ไม่มองไม่เห็นเลย
ขับยากมาก ขับต้านลม
ต้องตามถนนไปนะ
ไม่ไหวไม่ไหว รถเราน่าจะโดนซัดนะคะตอนนี้อืดอืดชุบ
อ่าโอเคลงไปแล้ว แต่ตอนนี้ เอิ่ม น้ำมันหมด
จริงเหรอ
จริง
อ้าวทำไงอ่ะ
น้ำมันหมด
รถก็ไม่มีน้ำมันเลย อ๋อเนี่ยบอกน้ำมันหมด
ตายเลยเห็นไหมน้ำมันหมดตายตายได้ไง